ทำไมพระโมคคัลลานะทรมานเศรษฐีขี้ตระหนี่ เศรษฐีขี้ตระหนี่ที่มีบุญสามารถเป็นพระโสดาบันได้ เพียงแค่ต้องละความตระหนี่ พระโมคคัลลานะจึงแสดงฤทธิ์ให้เศรษฐีละจากความยึดติดในความตระหนี่ของตน เรื่องมีอยู่ว่า มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่ง มีนิสัยขี้ตระหนี่และหวงของมาก วันหนึ่ง ภรรยาของเศรษฐีอยากทำขนมเบื้องด้วยสูตรประจำตระกูล แจกให้เพื่อนบ้านได้กิน เศรษฐีก็ห้ามภรรยาทำเช่นนั้น ภรรยาจึงตัดสินใจว่า เช่นนั้นทำให้เศรษฐีกินคนเดียว ส่วนด้านเศรษฐีก็เกรงว่ากลิ่นของขนมเบื้องจะส่งกลิ่นไปจนเพื่อนบ้านได้กลิ่น แล้วจะมาขอแบ่งขนมเบื้อง เศรษฐีจึงให้ภรรยาขึ้นไปทำขนมเบื้องบนปราสาทชั้นที่เจ็ด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบการกระทำของเศรษฐีด้วยทิพยญาณ พระองค์ทรงเห็นว่าต้องทำให้เศรษฐีละจากความตระหนี่ เพราะเศรษฐีมีสิทธิ์บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าทรงเรียกพระโมคคัลลานะเข้าเฝ้า พระองค์โปรดให้พระโมคคัลลานะทรมานเศรษฐีเพื่อให้ละความตระหนี่ โดยทรงกำชับว่าต้องให้เศรษฐีพร้อมด้วยภรรยานำขนมเบื้องมาถวายเรา และพระภิกษุในพระเชตวันแห่งนี้ทั้งห้าร้อยรูป พระโมคคัลลานะได้รับพุทธบัญชาก็เหาะทะยานไปในอากาศด้วยฤทธิ์มุ่งไปยังปราสาทชั้นที่เจ็ดของเศรษฐี เศรษฐีเห็นพระโมคคัลลานะมาปรากฏที่ชั้นที่เจ็ด ก็ประหลาดใจ ทั้งยังด่าว่าว่าถึงจะมาขอบิณฑบาตขนมเบื้องเราก็ไม่ให้ พระโมคคัลลานะจึงแสดงให้ควันไฟกระจายไปทั่วปราสาท เมื่อเห็นเช่นนั้น ภรรยาเศรษฐีจึงขอเศรษฐีนำขนมเบื้องชิ้นเล็กๆถวายพระเสียจะได้จบปัญหา พอนางหยดขนมลงเตาปรากฏว่าทำมากี่ชิ้น ขนมเบื้องก็ออกมาใหญ่เกินขนาด เศรษฐีจึงตัดสินใจถวายขนมเบื้องไปชิ้นหนึ่ง ถึงจะใหญ่เกินความตั้งใจก็ตาม พอเศรษฐีจับขนมเบื้องขึ้นมา ขนมชิ้นต่างๆก็เกาะติดขึ้นมาด้วย เศรษฐีพยายามดึงขนมออกจากกัน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงตัดสินใจยกขนมเบื้องทั้งหมดแด่พระโมคคัลลานะ เมื่อขนมเบื้องเหล่านั้นลงในบาตรของพระโมคคัลลานะแล้ว ก็หลุดออกเป็นชิ้นสวยงามน่ารับประทาน พระโมคคัลลานะอนุโมทนาในการถวายขนมเบื้องครั้งนี้ของเศรษฐีและภรรยา ท่านจึงเทศนาเรื่องการให้ทานจนเศรษฐีและภรรยาเกิดความเลื่อมใส พระโมคคัลลานะเปรยว่า พระพุทธเจ้าทรงปรารถนาเสวยขนมเบื้องนี้เช่นกัน เศรษฐีดีใจจึงถามพระโมคคัลลานะถึงที่ประทับของพระองค์ พระโมคคัลลานะตอบว่า พระองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวัน หากเศรษฐีและภรรยาปรารถนาจะถวายขนมเบื้องแด่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสาวกทั้งห้าร้อยรูปจริง เราจะย่นระยะเวลาให้เศรษฐีและภรรยาไปถึงพระเชตวันเพียงก้าวพ้นประตูเรือนก็ถึงทันที เศรษฐียินดีเป็นอย่างยิ่ง ให้ภรรยารีบทำขนมเบื้องขึ้นใหม่ แล้วติดตามพระโมคคัลลานะไปยังพระเชตวัน พอเศรษฐีก้าวเท้าพ้นหน้าบ้านไม่เท่าไหร่ ก็มาถึงพระเชตวันทันที ภาพของพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกปรากฏอยู่เบื้องหน้า เศรษฐีและภรรยาถวายขนมเบื้องแด่พระพุทธเจ้าและพระสาวก ถวายจนพระพุทธเจ้าและพระสาวกอิ่ม ขนมเบื้องนั้นก็ยังเหลือเป็นปริมาณมาก ภรรยานำไปแจกให้คนบริเวณพระเชตวันเท่าไหร่ ขนมเบื้องก็ยิ่งเหลือ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หากจะให้ขนมเบื้องเหล่านั้นหมด เจ้าทั้งสองต้องทิ้งมันเสีย เศรษฐีทำใจอยู่นานจนสุดท้าย ก็สละขนมเบื้องนั้นทิ้ง ขนมเบื้องที่ทิ้งไปนานก็มาลายหายไปเป็นอากาศธาตุ เศรษฐีละความตระหนี่จนเป็นที่พอพระทัยของพระพุทธเจ้า เศรษฐีเข้าใจถึงการให้ทานและการสละความตระหนี่แล้ว จึงขอน้อมบูชาพระรัตนตรัยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป